สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ร้านสองรถสวยนะครับ วันนี้พามาชมรถขุดนะครับผมเป็น KOMATSU PC สามสิบ เอ็ม อาร์ หนึ่ง นะครับ หรือว่ารุ่น เก้า นั่นเองนะครับผมตัวนี้ดีไซน์ทรงกลมทันสมัยรุ่นใหม่เลยทีเดียว ลูกค้าท่านใดที่มองหารถขุดใช้งานคล่องตัวสะดวกในที่แคบ คันนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะครับผมระบบการทำงาน เป็นรุ่นใหม่นะครับ ปั๊มนิ้วนะครับ control สั้นนะครับ การขับก็ง่ายนะครับ คล่องตัวเลยทีเดียว คันนี้มาในรูปแบบหลังคาสีเหลืองสวยเลยทีเดียว มาพร้อมกับใบมีดด้านหน้าช่วงล่างเป็นโซ่แท็กยาง บุงกีก็เดิมๆฟันสี่ซี่ครับ มีโคมัสมีคำว่า KOMATSU ติดอยู่ตรงด้านกลางของตัว boom arm นะครับผมเดี๋ยวพาเดินชมรอบๆคันนะครับ อันนี้ก็เป็นรอบๆคันนะครับ นี่เป็นทางด้านท้าย คันนี้มีลายไพปิ้งมาให้ด้วยนะครับ หรือว่าต่อลายหัวกระแทกไม่ว่าจะเป็นหัวสว่านเจาะดินคันนี้สามารถต่อได้เลยแท็กคันนี้มีความกว้างอยู่ที่เมตรห้าสิบสี่เซนนะครับผมเมตรห้าสิบสี่เซนก็การขนย้ายอะไรง่ายคล่องตัวนะครับผมพาชมเครื่องยนต์นะครับ อันนี้เป็นเครื่องยนต์ของเขานะครับผมเครื่องยนต์สามสูบนะครับผม ปั๊มจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็เป็นปั๊มนิ้วนั่นเอง มีคำว่า KOMATSU นะครับ ทางด้านหลัง ฝั่งนี้นะครับผมก็จะเป็นถังไฮดรอลิกนะครับ อันนี้เป็นถังน้ำมันไฮดรอลิก อันนี้ถังน้ำมันดีเซลนะครับ แบตเตอรี่ก็อยู่ทางด้านนี้นะครับผม ก็รวมอยู่ที่เดียวกันเลยอันนี้ boom arm สวยนะครับผม บูมอาร์มตัวนี้สามารถตักขึ้นหกล้อได้เลยนะครับสามารถตักขึ้นหกล้อได้เลย ราคาบอกได้เลยว่าไม่แพงแน่นอนนะครับผม control สั้นนะครับอันนี้เป็น control นะครับสวิงซ้ายขวานะครับผม อันนี้เป็นตัวเดินทั้งสองข้างนั่นเองนะครับผม ตัวบังคับผ่านดันก็คือตัวนี้เลยนะครับอันนี้เป็นคันเร่งนะครับผม เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับว่า เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ทุกคนได้ฟัง คันนี้หน้าจอขึ้นเลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งศูนย์เก้า นะครับ เจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้า ชั่วโมง เสียงเครื่องยนต์นะครับ มีแต่ด้วยนะครับผมมีแต่ด้วยกดตัวนี้นะ อันนี้ยกขึ้นนะครับเป็นบูมสวิง ก็ดับเครื่องนะครับผม คันนี้นะครับผม KOMATSU พี ซี สามสิบ เอ็ม อาร์ หนึ่ง นะครับหรือว่ารุ่นเก้านั่นเองนะครับผม ทางร้านสองรถสวยเสนอขายอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สินค้ารายการนี้เราจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจและไม่อยากพลาด สามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยที่เซลล์ฝ่ายขาย ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ นะครับผมและคนจะไม่พลาดรถขุดคันนี้นะครับ สุดท้ายท่านใดที่ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ